สวัสดีครับ อ่ะก็มาดูนะครับสำหรับ Samsung นะครับ Samsung นะครับ เอ เจ็ดสิบ นะครับ เอ เจ็ดสิบ นะครับ เครื่องนั้นนะครับ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับที่บวมนะครับ โมเดลนะครับ เอ เจ็ดศูนย์ห้า นะครับจะตรงตัวชัดเจนนะครับ สาเหตุอะไรนะครับ เราถึงจะต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราประกบฝาเข้าไปนะครับ ประกบฝาเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะดันนะครับ ให้เราสังเกตตรงตรงฝานะครับ ตรงฝาตรงนี้นะครับ จะมีฝาตัวนี้ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ฝาตัวนี้ครอบทีหนึ่งเวลามันดันนะครับ มันจะดันในส่วนของฝาหลังนะครับ ฝาหลังให้เราสังเกตที่ฝาหลังนะครับ ถ้ามีรอยดันนะครับ แบบนี้นะครับ มีรอยดันขึ้นมานะครับ ให้ให้เราสันนิษฐานอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นั้น บวมนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าแบตเตอรี่บวมนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ไม่รีบมาเปลี่ยนนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ Samsung รุ่นใหม่ๆนะครับจะใช้จะมีทั้งหมดสอง สองช่วงนะครับของของตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบอร์ดด้านบนนะครับ บอร์ดด้านบนเนี่ยก็ จะถูกต่อด้วยสายแพรแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จุดแรกที่จะสามารถ เสียนะครับ จุดที่เสียก็คืออย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายแพรนะครับที่ขาดนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนสายแพรด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ พอสายแพรมันดันนะครับ พอมันดันตึงขึ้นนะครับ ตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตตรงตรงนี้ตรงบอร์ดเนี่ยครับซ็อกเก็ตตรงบอร์ดตรงนี้นะครับทำให้มันแตกนะครับซ็อกเก็ตตรงบอร์ดแตกนะครับ พอแตกปุ๊บเนี่ย ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีอาการอื่นๆตามมาเยอะแยะนะครับ ก็อย่างเป็น นะเพราะว่ามันจะต่อลงมาหาช่วงล่างนะครับ เพราะช่วงล่างรับอะไรบ้างนะครับ สแกนนิ้ว ระบบชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนี้คุมด้วยระบบ จอด้วยนะครับ แล้วก็ระบบภาคสัญญาณนะครับ จะมีปัญหานะครับ หูฟังนะครับ small talk อะไรพวกนี้ จะทำให้ชุดต่างๆด้านล่างเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ถ้าแบบ Samsung นะครับ เอ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ ถ้า ยังหาที่เปลี่ยนแบตไม่ได้ก็แนะนำนะครับ มาส่งมาเปลี่ยนที่ เค ที ได้นะครับ เค ที มีแบตเตอรี่แท้นะครับ มีทั้งงานเกรดรองนะครับ สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ ก็มีเตรียมมาให้นะครับ เป็นแบตดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นเกรดรองจากแบตแท้นะครับ อของเรานั้นมีสำรองนะครับ มีแบตแท้ มีแบตเทียมนะครับ หรือว่างานกลางนะครับ เอาไว้สำหรับ ทำสำหรับลูกค้าท่านที่งบน้อยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ กับการเปลี่ยนแบตซัมซุงนะครับ เอ เจ็ดสิบ นะครับ ขอบคุณครับ